ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง เบิ่งดูแมคโคร แมคโครมาหยังน้อ หลังบ้านอีหล่าเนาะพี่น้อง ประเทศนี้ มื้อนี้เนาะครับผม ช่างก็กำลังสาบ <laughs> กำลังฉาบห้องน้ำนะครับผมเนาะ บ่แม่นกำลังสาบเด้อพี่น้อง จากทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้าน ผมเนาะ ปล่อยให้ภาพบรรยายพี่น้อง ห้องน้ำก็ใกล้ที่จะฉาบแล้วแล้วนะครับผมเนาะ ก็เหลือสุขภัณฑ์นะครับผมเนาะ นำมาลง ว่าจะเป็นโถอ่างล้างหน้านะครับผมเนาะ สายฉีดนะครับผมเนาะ ก็เหลือประมาณนั้นพี่น้อง มื้อนี้น่าจะฉาบแล้ว มาเบิ่งกันพี่น้องว่าเพิ่นจะเฮ็ดอีหยัง เฮาก็ยังบ่ฮู้เด้นี่ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดหยังพี่น้อง ห้องน้ำตรงนี้ต้องเอาออกเนาะครับผมเนาะ ห้องน้ำห้องเก่า เพราะว่าน้ำมันมาขังพี่น้อง นี่เนาะครับผมเนาะ ต้องเอาออก เพราะว่าน้ำมันมาขังพี่น้อง แล้วก็ต้องเฮ็ดเป็นท่อเนาะครับผมเนาะ หรือว่าเป็นถังเก็บน้ำเสียเนาะครับผมเนาะ พยายามเตรียมกับสูบออก น่าจะเป็นแบบนั้นพี่น้อง อาจจะต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าพอน้ำมันมาขังแล้วเนาะครับผมเนาะ มันสิพยายามไหลมานี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ ดินทรุดเด้นี่พี่น้อง หม่องนี้ เนี่ยเบิ่งบ่าวอีสานเหยียบค่อยๆ เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะครับผมเนาะ ดินข้างล่างมันสิทรุดแล้วเด้นี่ เนาะ เนาะครับผมเนาะ ถ้าเป็นหม่องอื่นพี่น้องเห็นว่าดินเป็นฮอยแตกระแหง แสดงว่ามันพร้อมที่จะทรุดนะครับผม หม่องนี้ ไอ้ต้องแก้ไขได้นี่พี่น้องนะครับผมเนาะ ต้องรีบแก้ไขเลย เพราะว่ามื้อเช้าได้ยินแม่หน่อยโทรบอกช่างอยู่เนาะครับผมเนาะว่า ต้องการที่เก็บระบายน้ำเนาะครับผมเนาะ เฮ็ดแบบใดเนาะครับผมเนาะ มื้อเช้าแม่หน่อยโทรปรึกษาแล้วล่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นหม่องหลังห้องอีหล่าเนาะครับผมเนาะ เพราะพี่น้องดินมันทรุด ดินมันจะพยายามที่จะทรุดแล้วพี่น้อง ต้องรีบเฮ็ดหม่องระบายน้ำออกแล้ว ไอ้ก็ตามความคิดของบ่าวอีสานเนาะครับผม ย้านมันมีผลต่อห้องอีหล่า อันนี้เพิ่นน่าจะเฮ็ดหม่องระบายน้ำออกเนาะครับผมเนาะ เอาตามที่แม่หน่อยว่า น่าจะเอาห้องน้ำออกแล้วถมให้มันส่ำกันเนาะครับผม แล้วก็ทางคอกวัวคอกแบ้เนาะครับผมเนาะ ก็จะรื้อออกแล้วก็ถมพื้นที่มันส่ำกันเนาะครับผมเนาะ ส่วนคอกงัวของปู่เนาะครับผม น่าจะย้ายออกไปอยู่หม่องสระเนาะครับผม แต่ว่าคอกแบ้น่าจะอยู่เลาะๆ นี่แหละพี่น้อง ที่เดิมเนาะครับผมเนาะ ตามที่ได้ยินแม่หน่อยเว้าเนาะครับผม น่าจะเป็นทางระบายน้ำออกเนาะ เพราะตรงนี้น้ำมันขังแฮงพี่น้อง เพราะว่าดินมาถมแล้วน้ำมันบ่มีหม่องไป ครับ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ให้อีหล่าน้อยเฮา ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพง ให้ทีมงานรถตู้ ให้ทีมงานทุกผู้ทุกคน พี่น้องทีมงานหลังบ้าน ทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 60,000 ซับสไครบ์เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานฮอด 60,000 ซับสไครบ์แล้ว ขอบคุณพี่น้องพ่อๆ แม่ FC หล่าน้อยหลายๆ เด้อพี่น้อง ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม